สีผึ้งเบอร์หนึ่งของประเทศไทย มูลค่าเนี่ยหลายๆแสนนะครับ บางตนเนี่ยหลักล้านนะครับ ชายง่อยเมียเจ็ด พี่ๆลองคิดตามครับชายง่อยเนี่ยทำไมถึงมีเมีย7คนได้ไงครับเลยทำให้รู้ว่าลูกอมหลวงพ่อไล้เนี่ยมหาเสน่ห์มากๆครับ สวัสดีครับผมหรั่งแม่กลองนะครับวันนี้มาพบกับผมในรายการ เซียนโซไซตี้ ครับ
เซียนโซไซตี้
EP นี้นะครับผมเนี่ยบอกตรงๆเลยอยากทำมากๆเลยครับเพราะมันตรงกับช่วงวาเลนไทน์พอดีตั้งใจว่าจะทำเรื่องเกี่ยวกับความรัก เพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยทักมาทางข้อความมีอะไรที่เสริมเรื่องมหาเสน่ห์เสริมเรื่องความรักเอาพูดกันตรงๆเลยครับทีมงานแต่ละคนนี้ก็ยังโสดๆกันอยู่ก็เลยอยากจะมาขอเรื่องราวดีๆแชร์ประสบการณ์เรื่องมหาเสน่ห์คือต้องบอกก่อนว่าของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับส่วนบุคคลนะครับว่าใช้อะไรแล้วดีนะครับแต่ผมมีอยู่3เกจินะครับใช้แล้วมีมหาเสน่ห์ใช้แล้วรู้สึกว่ามีผู้ใหญ่เมตตานะครับใช้แล้วรู้สึกว่าแฟนรักแฟนหลงนะครับ3สถานที่สำหรับคนคลั่งรักครับที่ต้องไปและต้องมีถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็คือแบบผู้ชายมาลุมเปแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็ปวดหัวบ้านแตกแค่นั้นเองครับ สถานที่แรกครับสีผึ้งหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่ง สีผึ้งเบอร์หนึ่งของประเทศไทยที่มีมูลค่ามากที่สุดสีผึ้งหลวงพ่อทาบเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของเรื่องมหาเสน่ห์เลยครับ
เซียนโซไซตี้
สีผึ้งหลวงพ่อทาบเนี่ยประวัติที่โด่งดังนะครับชายง่อยเมียเจ็ด พี่ๆลองคิดตามครับชายง่อยเนี่ยทำไมถึงมีเมีย7คนได้ไงครับถ้าไม่ด้วยที่อิทธิฤทธิ์ที่หลวงพ่อทาบให้กับชายง่อยเนี่ยชายง่อยเนี่ยครับอยู่ข้างๆวัดหลวงพ่อทาบเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตหลวงพ่อก็เลยรู้สึกเมตตาก็เลยลองเอาไปใช้ดูเผื่อจะมีอะไรดีๆขึ้นมาแต่ดันเอาไปใช้ที่วิธีที่ผิดเอาไปใช้ในเรื่องผู้หญิงเนี่ยก็ควรที่จะรักเดียวใจเดียวแต่ชายง่อยเนี่ยดันไปทำกับผู้หญิงหลายๆคนซึ่งหลวงพ่อรู้แล้วก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปก็หลังจากนั้นหลวงพ่อก็ไม่ได้ทำเลยก็ทิ้งหมดเลยครับสีผึ้งชุดนี้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องชายง่อยนะครับในอดีตเนี่ยบางท่านเอาไปละลายในน้ำแล้วมาพรมขายของเนี่ยคนก็หลั่งไหลมาเทมาเพื่อมาซื้อของทั้งที่บางร้านเนี่ยขายของประเภทเดียวกันแต่ว่าไม่ได้มีสีผึ้งใช้ก็ขายไม่ได้มีเรื่องราวอีกบางเรื่องราวหนึ่งคือเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่จดจำของชาวระยองเลยครับมีการประกวดนางงามของชาวจังหวัดระยองซึ่งบ้านค่ายเนี่ยเขาได้ส่งนางงามเข้าไปประกวดก่อนงานประกวดเนี่ยเกิดอะไรไม่รู้ครับสิวเห่อขึ้นหน้าเต็มหน้าเลย
อาจจะแพ้เครื่องสำอาง
อาจจะแพ้เครื่องสำอางเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ทางคณะการประกวดของบ้านค่ายเขาก็เลยพาไปรดน้ำมนต์ของหลวงพ่อทาบแล้วหลวงพ่อทาบเนี่ยก็ได้ให้สีผึ้งไปแล้วบอกว่าเอาขึ้นเวทีไปด้วยนะโดยส่วนตัวเราคิดว่าไม่น่าชนะการประกวดแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ กลายเป็นที่โด่งดังเลยว่ามีของดีของหลวงพ่อทาบทำให้คนเนี่ยแห่แหนไปที่วัดเลยสีผึ้งหลวงพ่อทาบเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะไปขอหลวงพ่อก็ให้นะครับต้องไปนอนค้างแรมถึง3วัน3คืนนะบางท่านเป็นอาทิตย์นะครับกว่าจะได้
แล้ววิธีใช้สีผึ้งอันนี้
การใช้สีผึ้งของหลวงพ่อทาบเนี่ยโดยอดีตที่เขาเล่ากันมานะครับไปหาผู้ใหญ่เอานิ้วโป้งป้ายปากไปหาผู้หญิงให้เอานิ้วนางป้ายปากซึ่งในปัจจุบันเนี่ยไม่รู้ว่ามีคนทำหรือเปล่านะแต่โดยส่วนตัวที่ผมมีนะผมเอาบูชาขึ้นคอมากกว่าเพราะว่ามันมีน้อยครับผมก็มีอยู่นิดเดียวเพราะว่าของแบบนี้นะครับไม่มีผลิตอีกแล้วแล้วก็มีมูลค่าในการตลาดสูงมากเลยในปัจจุบันซึ่งหาของแท้ๆได้ยากมากๆครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ลองสืบหาที่ตามพี่ๆสายตรงที่เป็นเซียนนะครับก็ยังมีขายอยู่หัวละ 5,000 6,000 นะครับเป็นหัวไม้ขีดเนี้ยก็ลองดูได้ครับสำหรับคนอยากจะคลั่งรักหรืออยากจะมีกิ๊กเพิ่มหรือมีเมียเพิ่มนะครับผมก็แนะนำนะครับถ้าไหวในการดูแลก็หาสีผึ้งมาใช้แล้วกันนะครับ <laughs> สำหรับผมก็รักเดียวใจเดียวครับก็ไม่คิดจะมีเพิ่มแล้ว <laughs> สถานที่ที่2ครับหลวงพ่อไล้วัดเขายี่สาร ลูกอมมาละลายน้ำครับแล้วดันมีผู้หญิงอาบน้ำท้ายหมู่บ้านผู้หญิงนี่ก็รู้สึกแบบต้องตาต้องใจกับผู้ชายนี้โดยปริยายเลยทำให้รู้ว่าลูกอมหลวงพ่อไล้เนี่ยมหาเสน่ห์มากๆครับ
เซียนโซไซตี้
ลูกอมหลวงพ่อไล้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าจริงๆท่านตั้งใจสร้างเพื่อจะเป็นยารักษาโรคแต่ลูกศิษย์ลูกหานะก็เอาไปใช้ที่ผิดๆคนเอามาใช้บดละลายน้ำแล้วให้ผู้หญิงกินผู้หญิงหลงรักหลวงพ่อรู้แล้วก็เลยเลิกทำเลิกแจกของที่ทำแจกยุคแรกก็กลายเป็นของที่หายากและมีมูลค่าเพิ่มขึ้นถ้าบอกทางการตลาดนี่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นลูกอมที่ค่อนข้างหายากและมีราคาสูงเลยทีเดียวโดยการทำเนี่ยหลวงพ่อไล้เนี่ยจะเอาพวกสมุนไพรต่างๆเนี่ยมาบดแล้วก็ท่องคาถาแล้วก็จุ่มรักร้อยด้วยลวดแล้วก็แจกจ่ายกับญาติโยมที่ไปเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าวัดเขายีสานในอดีตเนี่ยงูเยอะ ใครที่จะไปกราบไหว้หลวงพ่อไล้เนี่ยโดนฉกบ้างอะไรบ้างหลวงพ่อก็เลยเอาลูกอมบอกงูวัดเนี้ยฉกไม่ตายหรอกเอาลูกอมไปได้ไปงูก็ฉกก็ไม่เป็นไรนะครับ งูไม่เป็นไรนะแต่คนนะตายตายตาย <laughs> หลอกหลอกย้อนเล่นนะครับประวัติที่ผมได้ยินมานะครับนะลูกอมเนี่ยมันไม่ใช่แค่โด่งดังกันแค่วงแคบนะวงกว้างก็คือแบบมีเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งคือลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะครับได้ลูกอมไปเนี่ยคืออันเนี้ยไม่ได้ความตั้งใจที่เขาจะไปหลอกผู้หญิงนะครับแต่ว่าเขาอาศัยเล่นน้ำอยู่ต้นน้ำลูกอมมันละลายน้ำครับแล้วดันมีผู้หญิงอาบน้ำท้ายหมู่บ้านผู้หญิงนี่ก็รู้สึกแบบต้องตาต้องใจกับผู้ชายนี้โดยปริยายเลยกลายไปเป็นผัวเมียกันโดยปริยายเลยอาบน้ำปุ๊บได้เมียปั๊บเลยสร้างรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์นะครับแล้วก็เป็นเรื่องโด่งดังเลยผมยังมีอยู่บ้างนะผมก็มีนะแต่ผมไม่เคยใช้นะไม่เคยบด
พี่โปรดิวเซอร์นี่
พี่ พี่โจเขาบอกว่าจะขอไปบดมั่งนะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ผลไหมแต่ก็ต้องลองดูครับยุคนี้ต้องบดไปแล้วก็ต้องแนบแบงค์ไปด้วยนะครับนะผมว่านะก็ผมว่าน่าจะได้เห็นผลอยู่นะครับใครที่อยากจะไปกราบไหว้หลวงพ่อไลนะวัดเขาชีสารเขาก็ต้องผิดหวังนิดนึงครับเพราะหลวงพ่อไม่อยู่แล้วครับเพราะว่าท่านได้มรณภาพไปหลายๆปีแล้วนะครับก็เดินทางไปกราบไหว้ที่วัดได้ครับนะมีพิพิธภัณฑ์อยู่ด้วยนะครับถือว่าไปเที่ยวเลยแล้วก็ไปทำบุญด้วยเลยนะครับถ้าใครอยากจะหาลูกอมของท่านนะครับก็ลองไปดูในกลุ่มหรือว่าตามร้านพระเครื่องต่างๆนะครับก็ยังพอพบเจออยู่นะครับมูลค่าตอนนี้ก็อยู่หลักหมื่นหน่อยๆนะครับของแท้ๆก็ค่อนข้างหายากนิดนึงก็เช่าหาก็ดูดีๆนะครับเช่าหาร้านที่เชื่อถือได้ครับจะดีที่สุดนะครับจะได้ของแท้ๆมาบูชากันครับ
พี่หรั่งไม่ปล่อยเหรอคะ
อ๋อของผมไม่ได้ปล่อยนะเพราะว่าผมมีไม่กี่เม็ดนะครับแล้วก็เป็นพระเครื่องบ้านผมด้วยเผื่อว่าเอาลองไปบดดูบ้างครับเผื่อจะมีอีกนะมีเพิ่ม <laughs> สถานที่ที่3ครับแพะหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกครับ แพะของเมืองระยองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแพะเศรษฐีนะครับแพะมหาเสน่ห์มูลค่าเนี่ยทางการตลาดเนี่ยหลายแสนนะครับบางตนเนี่ยหลักล้านนะครับ
เซียนโซไซตี้
ประวัติการสร้างนี้ต้องฟังแล้วตกใจมากๆนะครับนะเอาเข่าควายเผือกนะครับที่ถูกฟ้าผ่ามาสร้างแค่ฟังแค่นี้เราก็รู้สึกว่าทำไมต้องเอาเขาควายเผือกถูกฟ้าผ่าด้วยนะมาสร้างเพราะหลวงพ่อบอกว่าเขาควายเผือกถูกฟ้าผ่าเนี่ยเขาเหมือนว่าเทพเนี่ยส่งแรงอิทธิฤทธิ์สู่เขาแล้วหลวงพ่อก็ได้แบบปลุกเสกอธิษฐานจิตเพิ่มไปนิดเดียวทำให้เป็นคุณวิเศษขึ้นมาก็เลยทำให้แบบรู้สึกว่าเข้มขลังมีอิทธิฤทธิ์มากมาย
ตัวแพะนี่คือเอามาแกะเป็นรูปแพะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเพราะมีความเชื่อว่าแพะเนี่ยแพะมหาเสน่ห์โดยตรงอยู่แล้วนะครับพี่ๆรู้ไหมว่าแพะ1ฝูงเนี่ยจะมีตัวผู้1ตัวนะครับและตัวเมียเป็นบริวารหมดเลยนะครับแพะตัวผู้เนี่ยครับสามารถเลี้ยงดูตัวเมียได้กันเป็นฝูงเลยมันเป็นคุณลักษณะพิเศษเขาเลยแกะแพะให้
ตอนนี้เรางงแล้วว่าจะเป็นแกะหรือจะเป็นแพะ
<laughs> เขาแกะเขาควายเป็นแพะไม่ใช่แกะแกะเป็นแกะ <laughs> และต้องบอกก่อนว่าของแท้ๆเนี่ยผมว่าผมนับชิ้นได้เลยนะมีน้อยจริงๆมูลค่าเนี่ยทางการตลาดเนี่ยหลายแสนนะครับบางตนเนี่ยหลักล้านนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ธรรมดาครับแพะที่ท่านแกะมาแล้วนะปลุกเสกมาแล้วนะท่านจะไปหยอดในโหลน้ำมันจันทร์แพะเนี่ยต้องกระดุกกระดิกได้นะถึงจะให้คนนั้นถ้าแบบไม่กระดุกกระดิกจะถือว่าปลุกเสกไม่ผ่านเนี่ยเลยนี่คือเป็นเรื่องเล่าเลยฟังแล้วก็รู้สึกว่าหลงไหลอยากจะมาครอบครองผมก็เคยมีนะแต่ว่า นิมนต์ไปหมดแล้วครับเพราะว่าผู้มากบารมีมานิมนต์ไปหมดแล้วก็เนื่องด้วยราคาที่มันโอเคครับก็ต้องบอกก่อนว่ามีเซียนพระหลายๆคนเลยครับที่เห็นติดคอเลยก็ผมเห็นนี่ก็เมียไม่ต่ำกว่า 3-4 คนเลยนะก็แต่ว่าผมพูดไปจะดีไหมเดี๋ยวกลัวบ้านเขาแยกนะบ้านแตกนะ หากท่านใดอยากจะไปกราบไหว้หลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกก็เดินทางไปที่ระยองเช่นเคยครับนะไหว้ปู่ทิมไหว้ปู่ทาบเสร็จก็ไปไหว้พ่ออ่ำเลยนะครับวัดค่อนข้างเดินทางง่ายนะครับลองไปกราบไหว้ดูครับขอพรดูจะให้ลองไปเช่าดูผมก็ยังไม่แนะนำนะแต่ถ้าเกิดใครมีกำลังก็ลองไปหาเช่าดูครับเพราะว่ามหาเสน่ห์สุดๆอันนี้แนะนำเลย
เซียนโซไซตี้
เอาจริงๆนะครับเรื่องราวความรักเนี่ยในมุมผมนะผมว่าทุกอย่างมีดีแตกต่างกันไปแต่ถ้าผมให้เป็นลำดับหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบเพราะท่านเหมือนตั้งใจสร้างมาเพื่อมหาเสน่ห์โดยตรงนะครับตั้งใจให้ลูกศิษย์ลูกหาโดยตรงแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเกิดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราถ้าเราประพฤติไม่ดีผมก็เชื่อว่าสิ่งไม่ดีมันก็จะตามเข้ามามีของดีแล้วเราก็ต้องทำตัวให้ดีด้วยผมคิดว่าของนั้นนะมันจะสำเร็จผลแน่นอนอย่างตัวอย่างเรื่องชายง่อยนะครับอาจจะได้ผู้หญิงมามากมายนะครับแต่ก็เชื่อว่าไม่ได้มีความสุขแน่นอนเพราะว่าเขาไม่ได้มีรักเดียวนะนั่นก็เป็นเรื่องราวของเขาที่เป็นแบบอย่างให้เราได้ใช้ในชีวิตประจำวันได้สำหรับใครที่อยากจะแนะนำนะครับสถานที่ที่แตกต่างจากผมที่ผมแนะนำไปเนี่ยก็แนะนำกันมาได้นะครับใต้ลิงก์นี้เลยนะครับบางที่เนี่ยผมอาจจะยังไม่เคยได้ไปได้สัมผัสหรือมีวัตถุมงคลอะไรที่อยากจะแนะนำแล้วใช้แล้วมหาเสน่ห์จริงๆเนี่ยทักมาทีครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยผมก็อยากจะลองเหมือนกันว่ามันเจ๋งจริงไหมคือต้องบอกก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้ใช้ในเรื่องแบบนี้แต่อยากให้ทางบ้านเนี่ยเมตตาผมอีกนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ผมเยอะๆแค่นั้นเองนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจวัตถุมงคลหรือพระเครื่องนะครับที่ผมได้แนะนำไปนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่ Line แอดนะครับ @rang8998 หรือเบอร์โทร 0888846286 หรือ Facebook ครับหรั่งแม่กลองนะครับนะติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับมาสอบถามพูดคุยเรื่องพระเครื่องนะครับงดเรื่องเดียวคือยืมตังค์นะครับเรื่องอื่นทักมาได้เลยเรื่องพระนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะช่องทางนี้ครับ YouTube กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับนะในวาระวาเลนไทน์นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนพบเจอรักแท้รักดีๆนะครับคนคลั่งรักนะครับก็ขอให้ปังปังปังกับเรื่องความรักแล้วกันส่วนใครที่มีคู่แล้วก็ขอให้รักกันไปยาวยืนเหมือนผมเนี่ยนะครับนะก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์4เกจิที่ดังจนออกข่าวหน้าหนึ่งนะครับประสบการณ์นะครับที่เขาเล่ากันมานะครับมีทหารนะครับโดดร่มไม่กลางตกลงมาไม่ตายนะครับไม่ตายตรงนั้นนะไปตายโรงพยาบาลไม่ใช่ครับ